Inside Interior EP นี้นะครับ ผมจะพาไปชมการตกแต่งภายในห้อง 2 bedroom นะครับ ขนาด 62 ตารางเมตร หน้าตาจะเป็นแบบไหนเนี่ย เดี๋ยวเราตามขึ้นไปชมกันเลยครับ ครับวันนี้ผมพามาชมคอนโดไซส์ 62 ตารางเมตรนะครับ เป็น 2 bedroom นะครับ จะมีห้องนอนเล็กห้องหนึ่งแล้วก็ห้องนอนใหญ่ห้องหนึ่งนะครับ คอนเซปต์ของงานนี้นะครับ จะเป็นออกแนว minimal loft นะครับ ก็คือจะไม่ได้แบบมินิมอลเรียบๆไปเลย หรือว่าไม่ได้ loft จ๋าเข้มๆซะทีเดียวนะครับ จะเป็นการผสมผสานกันระหว่างมินิมอลกับ loft นะครับ ก็อันดับแรกเนี่ยมาดูเรื่องแปลนก่อน แปลนเนี่ยคือของเดิมนะครับ ตรงนี้จะเป็นห้องนอนเล็ก และจะมีผนังทึบตรงนี้นะครับ ปิด space ตรงนี้ไว้ เพราะฉะนั้นคุยกับลูกค้าอันดับแรกเนี่ยคือเราจะเปิดพื้นที่นะครับ แล้วก็เปลี่ยนแปลนใหม่ก็คือห้องรับแขกเนี่ยจะมาอยู่โซนนี้แทนนะครับ แล้วก็ต่อไปจะเชื่อมโยงไปสู่ห้องกินข้าวนะครับ ก็คือเป็นโซนนี้ แล้วก็เชื่อมต่อไปยังห้องครัวนะครับ ก็คือ 3 โซนนี้เราวางแปลนใหม่ให้มันเชื่อมต่อกัน มาดูในส่วนแรกนะครับ ก็คือเป็นส่วนทางเข้า อันดับแรกมาเราจะมีตู้เก็บรองเท้านะครับ แล้วก็ในส่วนด้านล่างเนี่ยก็เป็นรองเท้าที่แบบใช้ประจำหรือใช้บ่อยๆ เวลาหยิบจะได้หยิบง่ายๆนะครับ ไม่ต้องเปิดปิดตู้นะครับ ตรงนี้จะเป็นประตูห้องน้ำนะครับ ผนังฝั่งนี้เนี่ยผมจะเชื่อมโยงสเปซกันระหว่างตู้รองเท้านะครับ กับตู้วางของ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นผนังที่เป็นตัว L นะ ผมก็ทำสเปซที่มันเชื่อมโยงกันก็คือจะมีชั้นวางของวางหนังสือหรือวางของโชว์ได้นะครับ ลูกเล่นของมันก็คือจะเป็นไม้สลับกับที่มันเป็นสีเทาๆนะครับ เทาอ่อนๆ ก็คือจะมีช่องบ้าง จะมีตู้เก็บของบ้างสลับกันไปนะครับ มาในส่วนของห้องรับแขกนะครับ โซนนี้ก็จะเป็นไซส์ไม่ค่อยใหญ่นะครับ จะเป็นไซส์เล็กๆ แต่ว่านั่งอยู่ 2-3 คนสบายๆ ตรงนี้เป็น space ที่เพิ่มขึ้นนะครับ ก็คือจะเป็นในส่วนของ daybed นะครับ ตรงนี้สามารถนั่งอ่านหนังสือ หรือนั่งเล่นดูวิวข้างนอกได้นะครับ ข้างนอกจะเป็นวิวของสระว่ายน้ำ มาในส่วนของทีวีนะครับ ตรงนี้ก็จะมีตู้เก็บของที่ออกสไตล์ loft นิดนึงนะครับ ผนังจะเป็นผนังอิฐเทียมอยู่หลังทีวีนะครับ แล้วก็ตู้พวกนี้ก็สามารถเปิดเก็บของได้หมดเลยนะครับ เป็นหน้าบานเหล็ก พื้นเนี่ยครับผมก็ได้เปลี่ยนใหม่ด้วย พื้นของเดิมเนี่ยจะเป็นลามิเนตลายไม้ที่โครงการให้มาเนาะ แล้วทีเนี้ยเวลาใช้งานไปนานๆมันจะมีปัญหาที่หลังได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุยกับลูกค้าว่าเราจะเปลี่ยนเป็นพื้นกระเบื้องลายไม้นะครับ ก็เพื่อตัดปัญหาในส่วนของการทำน้ำหก การดูแล maintenance ระยะยาวนะครับ ส่วนนี้กระเบื้องลายไม้เนี่ยเดี๋ยวนี้ก็สวยๆทั้งนั้นนะครับ ลายเหมือนจริงมากเลยนะครับ มาดูในส่วนของครัวนะครับ ครัวเนี่ยผมก็ Design ให้เป็นบานเปิดคู่นะครับ เป็นบานเลื่อนเข้าไปในห้องครัว จะเห็นว่าพื้นเนี่ยผมแบ่ง space กันระหว่างห้องครัวกับห้องรับแขกนะครับ ห้องครัวเนี่ยผมจะเอาลูกเล่นกิมมิกนะครับ ก็คือเป็นกระเบื้องลายหกเหลี่ยม แล้วก็เป็นเหมือนเส้นสายเลขาคณิตนะครับ ให้มันตัดกับห้องรับแขกนะครับ ที่มันเป็นกระเบื้องลายไม้ ในส่วนของครัวเนี่ยฟังก์ชันเดิมๆก็ยังอยู่นะครับก็คือคอนเซปต์มันก็คือข้างล่างเนี่ยเป็นออกโทนสีไม้ข้างบนเป็นโทนสีเทาอ่อนๆสีขาวนะครับตัดที่กระเบื้องแผ่นใหญ่นะครับโซนนี้ก็คือผมจะทำเชื่อมกันระหว่างตู้เย็นแล้วก็มีเครื่องซักผ้านะครับก็อยู่ในโซนเดียวกันให้เสร็จเลยนะครับเราสามารถปิดตรงนี้ได้นะครับเพื่อ เวลาทำกับข้าวเนี่ยกลิ่นของมันนะครับก็จะไม่รบกวนเข้ามาในห้อง รับแขกนะครับ ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปชมห้องนอนเล็กนะครับจากห้องนอนเล็กเนี่ยจากที่มันอยู่ตรงที่ของห้องรับแขกที่เราทุบทิ้งไปเนี่ยผมย้ายมาไว้ด้านหน้าแทนนะครับมาดูหน้าตาของมันดีกว่าว่าหน้าตาของมันจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวตามไปชมกันเลยครับ ครับห้องนี้นะครับก็จะเป็นห้องนอนเล็กนะครับที่เรากั้นผนังขึ้นมาใหม่นะครับก็คือจากผนังฝั่งนู้นแล้วก็ผนังฝั่งครัวนะครับก็คือเรากั้นขึ้นมาใหม่เนี่ยของเดิมเนี่ยจะเป็นตรงนี้เป็นห้องกินข้าวนะครับเราเปลี่ยนใหม่เป็นห้องนอนเล็กก็ห้องนอนนี้จะเป็นไซส์เล็กก็คือเตียง 3.5 ฟุตนะครับก็ฟังก์ชันจะมี 2 อย่างนะครับก็คือด้านหลังเนี่ยจะเป็นตู้เสื้อผ้าบานเต็มนะครับเป็นระแนงเป็นเกล็ดนะครับแล้วก็ส่วนนี้จะเป็นชั้นวางหนังสือนะครับวางของโชว์ตรงกลางได้นะเป็นโทนสีไม้ตัดด้วยขาวโดยที่ทั้งซ้ายทั้งขวาเนี่ยจะเป็นตู้บานเต็มนะครับแล้วก็ด้านบนเนี่ยผมมีการเป็นซ่อนระแนงนะครับเป็นซี่ๆนะครับเพื่อให้แอร์มันออกมาได้เนาะหัวเตียงนะครับผมก็จะใช้เป็นโทนสีขาวนะครับมีการเซาะร่องเล่นลวดลายนะครับนิดนึงนะครับก็ห้องนี้ก็จะมีฟังก์ชันประมาณนี้นะครับต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปชมห้องนอนใหญ่นะครับว่าห้องนอนใหญ่เนี่ยหน้าตาจะเหมือนหรือแตกต่างห้องนอนเล็กมากแค่ไหนนะครับเดี๋ยวตามไปชมกันครับ ห้องนี้เป็นห้องนอนใหญ่นะครับซึ่งลูกค้าเนี่ยเลือกเป็นใช้เตียง 5 ฟุตนะครับเพื่อให้มีพื้นที่เหลือในการนั่งตรงนี้นะครับก็ตรงนี้เนี่ยเตียงผมได้ออกแบบมาให้เป็น step ขึ้นมานะครับให้อยู่ใต้วงกบหน้าต่างพอดีเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีความสูงนะครับประมาณสัก 30-35 เซนเพื่อให้ข้างล่างเนี่ยเป็นลิ้นชักสามารถเก็บของได้นะครับ แล้วก็ Design ของห้องนี้เนี่ยก็จะออกแนวไม้สีอ่อนแล้วก็ตัดด้วยสีขาวนะครับโดยที่มีหัวเตียงเนี่ยเป็นไม้แล้วก็มีปลั๊กสองข้างนะครับแล้วก็จะมีผนัง3มิติที่เป็นลายอิฐสีขาวนะครับ แล้วก็หัวเตียงมีซ่อนไฟ หลักๆในห้องนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าทั้งสองฝั่งเลยเนาะฝั่งนี้ก็จะเป็นตู้เต็ม4บานแล้วก็ฝั่งนี้จะเป็น2บานนะครับแล้วก็จะมีฟังก์ชันตรงนี้เก็บพวกเครื่องสำอางนะครับเครื่องใช้ต่างๆเนี่ยผม Design ออกมาให้เป็นตู้เลื่อนนะครับดึงออกมาจะได้ไม่เสียพื้นที่เนาะ โดยที่จะแบ่งเป็น3ส่วนนะครับโดยที่ส่วนที่2เนี่ยก็จะเป็นเหมือนโต๊ะเครื่องแป้งนะครับย่อมๆในตัวเราสามารถดึงออกมาแล้วมีกระจกแล้วก็วางของนะครับเป็นพวกเครื่องสำอางนะครับวางตรงนี้ได้เนาะเราก็สามารถเลื่อนเปิดเลื่อนปิดโดยที่เราจะไม่เสียพื้นที่นะครับในการใช้งานนะครับ ก็ห้องนี้นะครับเป็นห้องไซส์ 62 ตารางเมตรนะครับ เป็น two bedroom นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกมาในตอนต้น ก็ห้องนี้เรามีการปรับฟังก์ชันใหม่ ปรับแปลนใหม่นะครับ เพื่อให้ลงตัวกับเจ้าของห้องในการใช้งานนะครับ ก็สุดท้ายก็ขอฝากช่อง Ballsilver Interior and Design ด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ครับ ขอบคุณครับ